สำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะในวันเดียวเกิดขึ้นถึง 6 ครั้งซ้อนเบื้องต้นมีรายงานว่าไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะในขณะเดียวกันทางคณะสงฆ์ก็ได้จัดตั้งกองทุน 180 วัดนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือในสถานที่หรือว่าวัดทั้งหมดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ สำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งว่าได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 4.6 ริกเตอร์เมื่อเวลา 19:22 น.โดยจุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายลึกลงไปใต้ผิวดิน 1 กิโลเมตร ประชาชนที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองเชียงรายและข้างเคียงสามารถรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนอกจากนี้ยังเกิดแผ่นดินไหวขนาด 3.6 ริกเตอร์เมื่อเวลา 19:03 น.จุดศูนย์กลางอยู่ในอำเภอแม่สรวยลึกใต้ผิวดิน 4 กิโลเมตรสำหรับการเกิดแผ่นดินไหวในจังหวัดเชียงรายตลอดวันนี้รวมทั้งหมด 6 ครั้งในเวลาไล่เลี่ยกัน เบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายแต่ว่าทางจังหวัดได้สั่งการให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเฝ้าติดตามสถานการณ์และตรวจสอบความเสียหายอย่างละเอียดโดยเฉพาะจุดที่เสียหายจากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางด้านพระรัตนมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายได้เปิดเผยว่าจากการสำรวจวัดที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาพบว่ามีวัดได้รับความเสียหายประมาณ 180 วัดมูลค่าความเสียหายกว่า 200 ล้านบาทพร้อมกับลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือวัดที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวโดยนำปูนซีเมนต์พร้อมปัจจัยส่วนหนึ่งไปมอบให้กับวัดในพื้นที่อำเภอแม่สวยอำเภอแม่ลาวและอำเภอพานรวม 22 วัด นอกจากนี้คณะสงฆ์จังหวัดเชียงรายได้มีมติร่วมกันในการจัดตั้งกองทุนสงเคราะห์วัดที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในปี 2557 ทั้งนี้พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินเข้าสมทบกองทุนดังกล่าวได้ที่เลขบัญชี 539-0-43907-4 ธนาคารกรุงไทยสาขา 5 แยกพ่อขุนเมืองรายชื่อบัญชีทุนสงเคราะห์วัดที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว 2557